เอามาฟังลำเตยต่อพี่น้องมานี่จากมาลชสมพงศ์อายุแปดสิบกว่าปีพี่น้องอย่าเห็นกรุงเทพดีหลายนนพันล้มไปผู้เทาวาอีก<า>นันวิงพี่งขาเสียก่อกว่ามันทำลานมิคานมีงานมีเงินเดินเที่ยวจะลืมเข้าเหนียวบ้านนอกอกนาะบางคนหอดน้ำตาไหลพ,ไพ่อแม่คาดใจอย่าไปลูกจ้า เป็นพอ่อเป็นคน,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 นเ้อหาเตะเทะเาจนตีนตาล้มันเดือบ้านนอกจากเข็นพาดีฮุ่นรังดีอยากไปคุ้งกวงได้เดินเขาร่วงนอนหาม่วงนอนหีนอนสืนอนหิรังสืง้อพว,วกสาวเล่าก็คือขันคูมือเปนหนึ่งเป็นอยากไปยานท้องเนไทยไทยนอยจะเป็นพอ่อ ไอ้น้อไอ้น้อสิกิบตอไปด้วยน้อสิเห็นผู้คำดีมอลำเห็นมาหลายแล้วมอหนึ่งเข้ากัเลยคือที่กำตาคือตัดเปนได้ลูกน้อยเตยตีเหงซอยบวมนี่จังแม่นสมใจเจ้าระบอสมเราบอสมใจเจ้าระบอผู้สาวสพไปขายก้นอ้าวโจพี่น้องลำเตย